มูเสริมเฮง ดวงปัง ไอเทมดวงเฮง โชคดียืนหนึ่ง ปีมะเสง2568 ทองคำแท่งปีนักษัตร ปีมะเสง ปีระกา ปีมะแม ทองคำแท่งออสสิริส 96.5%น้ำหนัก 0.6 กรัม 1 กรัม และ 0.125 บาท เริ่มต้น 1,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ฉลองครบรอบ 20 ปี รวยทองรับปีใหม่ แคมเปญสุดพิเศษ Ausiris Gold Bar Serial Number ลุ้นรับทองคำแท่ง Ausiris 96.5% น้ำหนักครึ่งสลึง จำนวน 20 รางวัล รวมมูลค่า 111,750 บาท ร่วมสนุกง่ายๆ เพียง ถ่ายทองคำแท่ง Ausiris ให้เห็น Serial Number ชัดเจน ลงทะเบียนลุ้นรับรางวัล ช่องทาง Line OA Ausiris Official Shop และ Ausiris Gold Saving กรอกข้อมูลลงทะเบียน ลุ้นรางวัล เท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นผู้โชคดี รับรางวัลทองคำแท่ง Ausiris ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม ถึง 28 กุมภาพันธ์ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Special ครับ แล้ว guest คนสำคัญวันนี้นะครับเราอยู่กับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทออสสิริสครับคุณบุญเลิศ สิริภัทรวณิชนะครับแน่นอนครับว่านะครับวันนี้นะครับเรามี topic นะครับมาพูดคุยกันในเรื่องของทิศทางที่เริ่มเปลี่ยนไปนะครับความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับดอลลาร์ปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่าดอลลาร์กับตัวทองคำนะครับเริ่มเคลื่อนไหวใน direction เดียวกันบ่อยครั้งและถี่ครั้ง เราจะเห็นได้ชัดในช่วงของปลายปีที่แล้วนะครับที่ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวนะครับแข็งค่าแต่ทองนะครับก็ดันปรับตัวนะครับขึ้นตามดอลลาร์ด้วยนะครับหลายครั้งเลยนะครับมีอีเวนต์นะครับหรือปัจจัยอะไรนะครับที่ทำให้ภาพรวมแบบนี้มันเกิดขึ้นนะครับในบ่อยครั้งในส่วนของดอลลาร์และก็ทองคำครับ
ได้ครับโอเคครับ
ครับ
ก่อนหนึ่งก็ขอสวัสดีนักลงทุนออสเตรเลียทุกท่านก่อนนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพีก็อยากจะสรุปง่ายๆว่า
ครับ
โดยปกติ
ครับ
ทองคำมักจะเป็นปฏิภาคส่วนกลับกับดอลลาร์หมายความว่าถ้าทองคำขึ้น
อ่าครับผม
ดอลลาร์ก็จะลงถ้าทองคำ
ครับ
ลง
ครับ
นะครับดอลลาร์ก็จะขึ้นตามอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
คราวนี้ด้วยความสัมพันธ์แบบนี้ก็ทำให้ผมคิดถึงเรื่อง เรียกว่าประวัติศาสตร์แล้วกันว่า
อืม
จริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับดอลลาร์เนี่ย เขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ครับ
ไม่ทราบว่าพี่อยากจะเรียนรู้ตรงนี้ไหม
อ่าครับผม
ก็คิดว่านักลงทุนทุกคนก็อยากจะรู้
ครับ
background เกี่ยวกับทองคำดอลลาร์นะครับ
ครับผม
ผมอยากจะสรุปด้วยคำพูดง่ายๆว่าปัจจุบันนี้ดอลลาร์คือ reserve currency
อืมครับ
ก็คือเงินสำรองของแบงก์ชาติทั้งโลก
ใช่ครับ
นะครับแต่รู้ไหมว่า Reserve Currency ตรงนี้มันมาได้อย่างไรนึกออกไหมครับ
อา ครับ
นะครับก็ต้องบอกถึงความสัมพันธ์ของดอลลาร์นี่แหละที่มีบริบทที่สำคัญมากๆกับการที่แบงก์ชาติในแต่ละประเทศเราเนี่ย
อืม
เอาดอลลาร์เข้าไปใน reserve แม้กระทั่งในประเทศไทยเราเอง
อืม
เราก็มี US ดอลลาร์ปัจจุบันนี้แบงก์ชาติเราเองยังมีความคิดว่าจะ de-dollarization
อืม
หมายว่าจะลดบทบาทของดอลลาร์ลง
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมดอลลาร์ถึงมีบทบาทมาก ถึงมากที่สุดในโลกการเงินปัจจุบันนะครับ
ครับ
ก็ขออนุญาตเกริ่นในแง่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วย basic ของทองคำเนี่ย ง่ายๆเลยก็คือทองคำ as a money ก็คือทองคำก็เงินตรา
ครับ อาครับ
และการรับรู้ตรงนี้มันมาจากเมื่อไหร่นะครับก็
ครับ
มันมาตั้งแต่อดีตกาลเลยตั้งแต่รุ่น barter trade ที่เรารู้กันนะครับว่าแต่ก่อนก็จะมีเอาช้างมาแลกม้าเอาม้าไปแลกวัวเอาเป็ดไปแลกไก่ไก่ไปแลก
ครับ อาครับ
อะไรต่างๆที่เป็น
ครับ
barter trade แล้วในยอดสุดของการ barter trade เนี่ยมันก็จะมี metal ที่หายากแต่ก่อนอาจจะเป็นเหรียญ
อืม
หอยอะไรที่แบบหายากๆเหรียญหายากๆท้ายสุดก็ไปจบที่
ครับ
silver ที่เป็นเงิน
ครับ
แล้วก็เป็นทองอยู่บนยอดสุด
อืม
นะครับ ก็กี่ silver ไม่รู้ว่าเท่ากับทองคำแล้วแต่ชุมชนแล้วแต่สังคมนั้นๆนะครับ
ครับ
ที่ผมพูดเรื่องนี้มันมีเหตุผลว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกเราผ่านวิวัฒนาการ ในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
อืม
อัตราแลกเปลี่ยนคือการ exchange กันระหว่าง
ครับ
สินค้ามาโดยตลอดแล้วตัวกลางที่สำคัญที่สุด ในอดีตก็คือ precious metal
อืม
ก็คือ silver แล้วก็ทองคำ
ครับทองคำ
จริงๆแล้วโดยประวัติศาสตร์เนี่ยเราผ่านยุค silver standard มาก่อน
อืม
เพราะว่า silver มีมากเพียงพอกับการ
ครับ
exchange ก่อนที่ระบบธนบัตรเนี่ยจะพัฒนาเกิดขึ้นมานะครับ
อา ครับ
แล้วใน silver ตรงนั้นเนี่ย มันก็มีทองคำ
อืม
แล้วยุคที่ว่าเปลี่ยนผ่านจาก silver standard มาเป็น gold standard
ครับ
ผมคิดว่าทุกคนก็เคยได้ยินเนาะ
อา
เรื่อง gold standard เนี่ยมันเป็นบริบทที่ว่าตกลงปัจจุบันนี้
ครับ
ธนาคารกลางจะ back กลับไปสู่ gold standard หรือเปล่า
อืม
ตรงนี้คือสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นที่มาที่ไปของคำว่าดอลลาร์
ครับ
as a reserve currency
ครับ
คือดอลลาร์คือเงินทุนสำรองของโลก
อืม
อันนี้คือความฉลาดของ ดอลลาร์
ลา
นะครับ ก็อยากถามพีกลับไปเหมือนกันว่า
ครับ
ถ้าเป็นพีเองเนี่ยพีคิดว่า ในอดีตนะถ้าถือ currency ต่างๆมีดอลลาร์มียูโรทุกคนก็ back ด้วยทองคำเพราะว่าทองคำอยู่ในทุนสำรองอยู่แล้วในยุคนั้นในยุค
ครับ
gold standard แต่ทำไมปัจจุบันนี้ ดอลลาร์ถึงมีบทบาทมากขึ้นพีคิดยังไง
ครับแน่นอนครับว่าดอลลาร์มีบทบาทสำคัญแน่นอนดอลลาร์นะครับ ยังไงยังไงครับดอลลาร์ก็ถือว่าเป็นสกุลกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็น Product น้ำมันนะครับทองคำนะครับก็ยังซื้อขายด้วยดอลลาร์นะครับแน่นอนนะครับหลายๆสกุลเงินบนโลกใบนี้ยังต้องอิงดอลลาร์เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ
Keyword ของพีเรื่องสกุลเงินกลางเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ครับผม
แต่ไม่ได้เกิดขึ้นจากโดยธรรมชาติ
อืม
เกิดขึ้นจากการ ความฉลาดของรัฐบาลกลางของ สหรัฐอเมริกา
ครับผม
นะครับก็เราย้อนนิดหนึ่งผมชอบประวัติศาสตร์
ครับ
ก็มันมีประวัติศาสตร์หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง
อาครับ
สหรัฐเป็นผู้ชนะสงคราม
อืม
แต่โลกบอบช้ำหมดโลกบอบช้ำหมดนะครับ
ครับ
แล้วทุกๆคนก็มองว่า เอ๊ะไอ้เงินตราของตัวเองเนี่ย จะมีมูลค่าได้ยังไงก็มีทองคำเข้าไป back
ครับ
ทุกคนก็จะมีอัตราแลกเปลี่ยนกับทองคำในทุกๆสกุล
ใช่ครับ
ท้ายสุดเนี่ยทองคำคือ reserve currency กลาง
อืม
อย่างเดียวในโลกนี้
ครับ
นะครับแต่ความลึกซึ้งของอเมริกาลึกซึ้งกว่านั้น เขากลับกล้าคิดว่าทุกๆทองคำเนี่ยที่ reserve ไว้เนี่ยมีค่าคงที่กับดอลลาร์เห็นความสัมพันธ์ไหมฮะ
ครับ อาครับ
ทองคำ1 ออนซ์
ครับ
มีมูลค่าคงที่แลกเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ได้หรือทุกๆครั้งที่คุณจะพิมพ์ดอลลาร์เนี่ยคุณต้องเอาทองคำเข้ามา back ได้
อา ใช่ครับ
อันนี้คือความฉลาดของดอลลาร์และอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้คือโดนกำหนดไว้ที่35 US ดอลลาร์ต่อ 1ออนซ์
ครับ อืม
นั่นหมายความทุกๆการพิมพ์ธนบัตรของดอลลาร์เนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยมีทองคำเป็นทุนสำรอง
ครับ
back up อยู่
อืมครับ
100% นั่นคือความน่าเชื่อถือที่สุด ของดอลลาร์
อืม
แล้วสิ่งที่มันเกิดเอฟเฟกต์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้
ครับ
ธนาคารกลางทุกคนเนี่ย
อืม
ต้องไปอ้างอิงกับดอลลาร์
อา
พอเห็นความ
ครับ
ลึกซึ้งตรงนี้ไหมครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าปัจจุบันนี้ถ้าเกิดบอกว่า exchange rate จะเป็น table เนี่ยมันจะมี US ดอลลาร์เป็น base
อาครับ
แล้วก็ อัตราแลกเปลี่ยนของใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นยูโร แต่ก่อนก็อาจจะเป็นเดิมมาเป็นดอชเป็นอะไรต่างๆที่ก่อนเป็น
อา ครับ
single currency เนี่ย
ใช่ครับ
ก็ต้องมาเปรียบเทียบกับ US ดอลลาร์แล้ว US ดอลลาร์เนี่ยก็เป็นตัวกลางที่สำคัญที่มีทอง back up อยู่
ครับ
นะครับอันนี้คือยุคผมเข้าใจว่ามัน เริ่มต้นแบบ1944 ถึง
อืม
1971 นะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็จะมีเรื่องอีกหนึ่งเรื่อง ที่เราต้องบอกว่าแล้วถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันมีการเบรกกันระหว่างดอลลาร์กับทองคำ
ครับ อา
แต่ผมขอถามพี่นิดหนึ่งว่า
ครับ
เวลาเรารู้สึกว่า ธนบัตรของเรา back ด้วยทองคำเนี่ย พี่คิดว่ามันมีความมั่นคงไหม
สำหรับผมมองว่านะครับอย่างน้อยๆมันก็ยังมี backup อะนะครับการที่มีสกุลเงินตราขึ้นมานะครับโดยอ้างมูลค่าของฉันเองนะครับผมเป็นของฉันเองอะไรแบบเนี้ยผมมองว่าเฮ้ยแล้วประเทศอื่นน่ะเขาคิดแบบเดียวกับคุณไหมนะครับอะไรคือ Key หลักหรือความเชื่อถือหลักนะครับที่เป็นสากลจริงๆผมมองว่าประเทศต่างๆเหล่านี้อย่างไงยังไงเขาก็ต้องมองไปที่ทองคำนะครับ you จะมาอ้างในส่วนของมูลค่าของ you ที่กำหนดของ you เองนะครับไม่ได้นะครับผมคุณจะต้องอย่างน้อยๆคุณจะต้องมีเหมือนประเทศอื่นนะครับนั่นก็คือทองคำนะครับต้องมา back ในส่วนของตัวสกุลเงินของ you อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แสดงว่า
ครับ ครับ
ความเป็นกลางแล้วค่าที่พีพูดถึงเนี่ย
ครับ ครับ
จะเป็น keyword ที่สองผมจับได้แล้วถูกต้องนะครับความเป็นกลางของทองคำเนี่ยสามารถที่บอกได้เลยว่า
ครับ อืม ครับ
คนในอดีต
อืม
จนทั้งปัจจุบันและอนาคตเนี่ยก็ยังให้ค่าทองคำอยู่
ครับ ครับ
อัตราแลกเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอาจจะมีชื่อแตกต่างไปเรื่อยๆแต่ทองคำมีชื่อชื่อเดียว
ครับ อา อาครับ
เป็นวัตถุวัตถุเดียวเป็นธาตุธาตุเดียว
ใช่ ครับ
แล้วเป็นสิ่งที่รับรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์ในเชิงวัตถุทุกอย่างที่มีอยู่สามารถแปลเปลี่ยนเป็นจิวเวลรี่ก็ได้สามารถแปลเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แต่ทองคำก็คือทองคำโดย
อืม ครับ
basic อันนี้คือความเป็นกลางของทองคำแต่ผมอยากจะบอกว่าถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมีการเติบโต
อา ครับ ครับ
มันไม่ได้อยู่กับที่
อืม
ทองคำไม่พอ
ครับ
ยุคหนึ่งอเมริกาไปทำสงครามเวียดนาม
อืม
นะใช้ขาดดุลการค้ามหาศาล มีการพิมพ์แบงค์เข้ามาแต่โดนเงื่อนไขของ
อืม ครับ
ธนาคารกลางนั่นแหละที่ไป peg ราคาทองคำกับ US ดอลลาร์ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยอยู่ในยุคของนิกสันพอดี
อืม
นิกสันก็บอกว่า
ครับ
ไม่เอาแล้วถ้าฉันจะโตไปหรือฉันต้องมีภาระในการซื้อทองเข้า
ครับ
ฉันน่าจะอยู่ไม่รอด
อา
มันก็เรียกว่ายุคนั้นก็เรียกว่าวันหนึ่งนิกสันก็ออกมาประกาศเลยว่าฉันเนี่ยแยกทางกับทองคำหมายถึง US ดอลลาร์นะ
อืม ครับผม
คำว่าฉันคือ US ดอลลาร์กับทองคำแยกทางกัน เราเรียกเหตุการณ์นี้ว่านิกสันช็อคนิกสันช็อคเนี่ยทำให้คนก็ปรามาสว่าในเมื่อ US ดอลลาร์แล้วเนี่ยไม่ peg ด้วยทองคำแล้ว US ดอลลาร์จะเป็นไง
อาครับ
เขาคาดว่าทองคำจะมีมูลค่าด้อยไปเรื่อยๆ
อาครับ
แต่ไม่จริงเลย
ครับ
ผมว่าความฉลาดของอเมริกันครั้งที่สองเนี่ย เขาเกิดความเชื่อมั่นว่าเมื่อเขา export ดอลลาร์ไปมหาศาล ทั้งโลกแล้วเนี่ย
ครับ
ยังไงดอลลาร์ก็ยังมีค่า
อา
ยังมีมูลค่าในการ exchange ต่อให้ไม่
ครับ
peg ด้วยทองคำ
ครับ
แต่ก็ peg ด้วยความน่าเชื่อถือของประเทศ
อืม ครับผม
ถ้าเราไปดูในพันธบัตรของ US ดอลลาร์เนี่ยมันจะมีคำหนึ่งที่เป็นคำศักดิ์สิทธิ์มาก เขาเรียกว่า in God we trust
อา
บอกได้ว่าความ
ครับ
trust ของ US ดอลลาร์เนี่ยไม่ได้อิงกับทองคำนะ
ครับ
ต้องอิงกับ God ที่เรา trust กัน <laughs> อันนี้เป็นกิมมิคที่ผมคิดว่านักลงทุนอาจจะมองดูว่า จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรามองไม่เห็น อำนาจที่อยู่เบื้องหลัง ของพระมหาอำนาจจริงเนี่ย
ครับ
สิ่งนั้นน่ะสามารถ back เศรษฐกิจโลกได้อันนี้คือที่มาที่ไปของ
อืม
US ดอลลาร์กับทองคำ
ครับ
ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าพีตั้งต้นคำถามว่าเอ๊ะปัจจัยของ US ดอลลาร์ปัจจุบันเนี่ย
อืม
แต่ก่อนมันจะไปตามมันจะเป็นปฏิภาคส่วนกลับกับทองคำ
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไป
อา
ถ้าผมไม่สามารถ refer ถึงอดีตได้เนี่ยผมอาจจะทำให้นักลงทุนสับสนว่าอ้าวในเมื่อมูลค่าของดอลลาร์ ไม่เป็นกับทองคำแล้วหรือทองคำก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว
ครับ
มีความจำเป็นเหรอที่ทองคำต้องเป็นปฏิภาคส่วนกลับกับดอลลาร์ตลอดเวลา
อาครับ
มันก็ไม่ใช่
ใช่ครับ
แต่คำถามต่อไปคือว่าแล้วมันมีปัจจัยอะไรล่ะ
อืมใช่ครับ
ที่เป็นปัจจัย ที่ทำให้ราคาทองคำกับ US ดอลลาร์เนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน
อาครับหลายครั้งหลายจังหวะเลยนะครับ
ครับ ผมว่าพี
ครับ
อาจจะไขปัญหานี้ได้
<laughs>
ผมพูดถึงอดีตพีถึงพูดถึงปัจจุบันแล้วกันเชิญครับ
นะครับแน่นอนครับว่านะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปหรือมีปัจจัยอื่นๆเนี่ยนะครับที่มากระทบนะครับถึงภาพรวมแบบนี้นะครับมันค่อนข้างมีหลายอีเวนต์เลยครับคุณบุญเลิศครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงครามแน่นอนนะครับว่าอเมริกานะครับก็ถือว่าเป็นสกุลกลางนะครับในการซื้อขายทั่วโลกและก็มีความน่าเชื่อถือนะครับหลายๆครั้งนะครับการเกิดสงครามเนี่ยนักลงทุนเนี่ยนะครับก็เลือกที่จะไปถือครองดอลลาร์ด้วยนะครับในฐานะทรัพย์สินหลักของโลกแต่ที่สำคัญนะครับก็ขาดไม่ได้ทองคำก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับแน่นอนครับว่าอีเวนต์สงครามเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าช่วงของประมาณรัสเซียกับยูเครนเมื่อปลายปีเราจะเห็นว่าภาพชัดเจนเลยว่าดอลลาร์เนี่ยนะครับปรับตัวแข็งค่าต่อเนื่องเลยตอนนั้นนะครับหลายๆท่านก็คงมองว่าอุ๊ยดอลลาร์แข็งค่าขนาดนี้ทองจะต้องลงเยอะแน่ๆเลยปรากฏว่าเคลื่อนไหวใน direction เดียวกันนะครับนั่นบ่งบอกว่านะครับตอนนี้นักลงทุนเนี่ยมองทั้งสองสินทรัพย์นี้นะครับเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยณขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวดอลลาร์และก็ทองคำนะครับผม อืม
อันนี้ keyword ที่ 3ทองคำอยู่ใน
ครับ
status หรือสถานะ
ครับ
สินทรัพย์ปลอดภัย
อาครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต่อให้ US ดอลลาร์จะแข็งหรืออ่อน
อา
ถามว่าโลกเราปลอดภัยไหม
ไม่มีไม่เคยปลอดภัยนะครับผม
ไม่ นะแล้วก็คำว่าไม่
ครับ
ปลอดภัยเนี่ย
อา
ในความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะพูดคำว่าความไม่แน่นอนความผันผวน
ครับผม อา
แล้วสถานการณ์ที่เรียกว่า geopolitics เข้ามาแทรกแซง
ใช่ครับ
ขันค่าเงินกับ geopolitics
อืม
กับ US ดอลลาร์กับทองคำเนี่ย
ครับ
ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยทองคำควรอิงกับดอลลาร์
อืม
หรือควรอิงกับสถานการณ์โลก
ครับ
คำตอบของผมก็คือว่าเขาอิงกับสถานการณ์โลก
อืม
ปัจจุบันนี้หมวดของทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหมายความว่าไงเหมือนกับทีแรกอะ
อืม
ว่าเวลาเรา จะเก็บ หรือ store value ของเงินตราเนี่ยเรา store value หรือเก็บมูลค่าหรือคุณค่าเนี่ยอยู่ในทองคำ
ครับ
เช่นเดียวกัน
อืม
ปัจจุบันนี้เวลาคน จะซื้อทองเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะฉันจะเก็บเงินสดดี หรือจะเก็บ ทองคำดี
ครับ
แม้ทั้งธนาคารกลางปัจจุบันนี้เราก็รู้ว่ามีการสะสมทองคำมากขึ้นจริงไหม
อ๋อใช่ครับ
นั่นหมายความว่าเขาคิดว่าถึงแม้เราเรียกว่าเราไม่ได้เป๊กเงินกับทองคำแต่มูลค่าทองคำเนี่ยมีอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วบทบาทของดอลลาร์ซึ่งแข็งแรงมากในอดีต
ครับ
จนกระทั่งกระแส globalization เนี่ยครอบคลุมทั้งโลก ปัจจุบันนี้โลก decoupling ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
หลายๆประเทศเริ่มมีปัญหากับการถือครองดอลลาร์
ใช่ครับ
พยายามลดบทบาทดอลลาร์
อืม
ซึ่งการลดบทบาทดอลลาร์แล้วก็กลับไปที่เดิมอีกแหละว่า
อา
แล้ว reserve currency ที่เป็นดอลลาร์การ reserve จริงที่เป็น
ใช่
asset ทองคำเนี่ย
ครับ
คุณจะถือตัวไหนล่ะ
อา
ไม่มีทางเลือก
ใช่ครับ
ทางเลือกที่ดีที่สุด ก็ที่เรียกว่าคน pro ทองนี่ก็บอกว่าหนึ่งในทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือทองคำ
ครับ ทองคำอืม
อันนี้คือสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น logic หรือเป็นตรรกะพื้นฐานที่ว่าไม่มีใครมาปฏิเสธเลยว่าทองคำอ่ะไม่มีมูลค่าจริง
อืม ครับ
นะครับปัจจุบันนี้ทรัมป์เองเนี่ยพยายามที่จะโปรโมทคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะบิตคอยน์เนี่ย
อา ครับ
แล้ว name มันว่า จะเป็น reserve currency อีกหนึ่งตัวด้วยซ้ำ
อา ครับ
นี่คือความฉลาดอเมริกาครั้งที่ 3 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ผมกำลังมองว่าสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะไปดูบริบทของสังคมเศรษฐกิจ
อา ครับ
แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในโลกปัจจุบันเนี่ยแล้วเราจะพบว่า ต่อให้ status ของโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีที่พัฒนาไปไกลมาก สถานการณ์ที่อาจจะดูสงบบ้างไม่สงบบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่คงที่ตลอด เหมือนกับ stable ไม่ได้เอียงไปทางไหนไปทางซ้ายไปทางขวาแล้วมีมูลค่าในตัวเอง
ครับ ครับ
ก็ยังเป็นทองคำดังนั้นบทบาททองคำเนี่ยมันจึงอยู่ในทุกสถานการณ์อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่าถ้าบอกว่าทองคำปัจจุบันนี้กับ
อืม อืม
US ดอลลาร์เนี่ย ตอนนี้อย่าไปพูดเลยว่าทองคำต้อง reverse ไปทาง US ดอลลาร์
ครับ
เพราะเอาจริง คนที่ซื้อทองคำเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เงิน US ดอลลาร์ซื้อก็ได้
อืมครับผม
ผมเมืองไทยเราก็ซื้อด้วยบาท
ใช่ครับ
คนจีนก็ซื้อด้วยหยวน
อาเทคโนโลยีตอนนี้
คนยุโรปก็ซื้อด้วยยูโร
ใช่ครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ US ดอลลาร์ในการซื้อทอง
ครับ
จริงไหมครับ
ครับ
นั้นก็มีความจำเป็นที่เราต้องมองว่าจริงๆแล้ว ทองคำเนี่ยต้องมีปฏิภาคหรือมีความสัมพันธ์ทางตรง
อา
กับทาง
ครับ
US ดอลลาร์
แน่นอนครับว่าประเด็นที่คุณบุญเลิศนะครับพูดเมื่อกี้นะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับจะเห็นว่าในช่วงของปลายปีที่แล้วนะครับฝั่งรัสเซียฝั่งจีนนะครับผมก็ เปิดในส่วนของสกุลเงินใหม่นะครับนั่นก็คือสกุลเงิน BRICS นะครับซึ่งสกุลเงินนี้เห็นไหมครับว่า back up ด้วยทองคำเห็นไหมครับเราก็มองว่าทองคำนะครับก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับคุณจะกำหนดสินทรัพย์อะไรมาคือเพิ่มเติมมาต้องมีทองมา back up นะครับภาพแบบนี้มองว่าก็ยังมีต่ออยู่แล้วก็ยังมองว่าทองคำนะครับก็ยังคงเป็น reserve สำคัญของโลกใบนี้ต่อนะครับผมในเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่คุณเติ้ลบอกนะครับโอเคนะครับตลาดก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละครับนะฮะและที่สำคัญเลยก็คือล่าสุดเลยปัจจุบันนะครับเรามีประธานาธิบดีคนใหม่นะครับของอเมริกานะครับก็คือคุณทรัมป์นั่นเอง
ใช่ใช่
นะครับเราจะเห็นว่านโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยนะครับก็บ่งบอกและสะท้อนว่าต้องให้อเมริกา great again นะครับผมเอาเงินของดอลลาร์นะครับของอเมริกาต้องมาก่อนการค้าขายของอเมริกาต้องมาก่อนแน่นอนครับว่าภาพรวมแบบนี้นะครับน่าจะ back up ทำให้ในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับปรับตัวสูงขึ้นนะครับผมแต่แน่นอนนะครับในความแข็งแกร่งของดอลลาร์เนี่ยนะครับเหล่าประเทศนะครับที่ได้รับผล action เกี่ยวกับนโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยนะครับแน่นอนมีหลายนโยบายที่ส่งผลหรือสร้างความวิตกกังวลนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายนะครับจะไปยึดครองปานามากลับคืนมานะครับเปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกนะครับแล้วก็มีนโยบายในการตั้งกำแพงภาษีนะครับแน่นอนภาพรวมแบบนี้นะครับจะทำให้ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นแต่เราอย่าลืมว่านะครับในส่วนของประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับเขาก็ต้องเตรียมรับมือในส่วนของนโยบายของคุณทรัมป์เช่นกันแน่นอนทองคำนะครับเราจะเห็นว่าตั้งแต่คุณทรัมป์รับตำแหน่งมานะครับทองคำก็ดีดขึ้นตลอดเลยนะครับนี่ก็คือความแปรผันหรือลักษณะความสัมพันธ์ที่
ถูก
มันเริ่มไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ถูก ถูกถูก แต่พี่สังเกตไหมว่า
ครับ ครับ
สิ่งที่เราดูตัวเลขทางเศรษฐกิจมาตลอดแล้วก็เราก็พูดทุกปี
ครับ อ่า
เรื่องของหนี้สาธารณะที่
อ่าครับ
เรียกว่าหนี้สินล้นพ้นตัวของอเมริกาเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่มีทางที่จะเอา balance sheet ลงได้เลยนะ
ครับ
ผมคิดว่ามันก็จะเป็นโลกที่เป็นเกมอเมริกาครั้งต่อไปเหมือนกับว่า
ครับ
ที่ผมพยายามพูดถึงอดีตเพราะว่า มัน ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยตัวเองนะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถไปกับทองคำได้ เขาเลยอย่าขาดจากทองคำ
ครับ
แต่ตอนนี้สิ่งที่เขา พยายามที่จะรักษาอยู่ก็คือมูลค่าของพันธบัตร
อืม
ที่ปล่อยออกไปเยอะๆมหาศาล
ครับ
เราต้องจ่ายเงินค่าดอก
อา
เบี้ยให้กับคน
ลงทุนมากมาย
ที่ซื้อนักลงทุนมากมายมหาศาลเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือในวันสาบานตนของทรัมป์นั่นแหละ
ครับ
ผมเห็น background ของอีลอน มัสก์อยู่ตรงนั้น
อา
ผมก็พบว่า มันเป็นยุค digital age จริงๆเราเชื่อ
ครับ
CBDC ซึ่งเป็น Central Bank Digital Currency เนี่ย ผมว่าบทบาทของตรงนี้ไม่ใช่แค่บิตคอยน์นะผมว่าระบบบาทของ digital currency เนี่ยจะมา play บทบาทที่สำคัญกับ US ดอลลาร์ในอนาคต
ครับ
เราจะมอง US ดอลลาร์เป็นตัวเลขหรือเป็น banknote
อืม
แต่อนาคตเนี่ยเราอาจจะเห็นดอลลาร์เป็น digit
อืม
มากขึ้น
ครับ
แล้วก็สามารถ freely แต่การ exchange แม้กระทั่งตัว cryptocurrency asset class ต่างๆ
อืม
อย่างเนียนที่สุด
ครับ
แล้วท้ายสุดคนที่เริ่มเกมนี้ แล้วเป็นคนที่ play เกมนี้แล้วมีความจำเป็นที่ต้องตัวเองต้องทำด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยอเมริกาเองเนี่ยด้วยความเป็นมหาอำนาจเนี่ยผมว่าเขาทำในความคิดของผม
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนอาจจะเป็นการพยากรณ์การคาดเดานะแต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นความเป็นจริงคือว่า ด้วยบทบาทในเวทีเราสนทนาตอนนี้คือว่า ต่อให้มัน shift ไปเรื่องของ digital currency ก็ตามเนี่ย เราจะมีเรื่องสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าแล้วทองคำอยู่ในบทบาทไหน เรามองทองคำในโลก digital age เนี่ยเหมือนกับ stable coin ที่ back ด้วยทอง 100% หรืออะไรก็ตามที่เราพยายามทำกันอยู่ปัจจุบันนี้
ครับผม
แต่ผมเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าท้ายสุดโลก physical ที่เรามีอยู่เนี่ยเราต้องจำเป็นต้องออกไปรับประทานอาหารไปดื่มกินเที่ยว ท้ายสุดมันจะโจทย์ก็กลับมาที่ basic ของชีวิต normal ว่า ท้ายสุดคุณก็ต้อง มองโลกความเป็นจริงว่าอะไรล่ะคือสิ่งที่คุณเชื่อมั่นที่สุดในการ เชื่อ เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
อืมครับ
ผมเชื่อว่าทองคำจะเปลี่ยนบทบาทไปในอนาคต แต่การเปลี่ยนแบบบทในอนาคตเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องเขา storage ไว้เนี่ยก็คือมูลค่าจริงที่อยู่ในทองคำที่เป็น physical นั่นแหละ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น แล้วก็คิดว่าเราคงมีซีรีส์ต่อไปนะก็คิดว่าข้างหน้าเนี่ยผมก็อยากนำผู้ฟังเนี่ยมาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องวิกฤตการณ์ของ
ครับผม
ทองคำในประวัติศาสตร์นะครับ
ครับผม ครับ
ไม่รู้พีเคยรู้ไหมว่าครั้งหนึ่งเนี่ยอังกฤษเนี่ย เคยไม่อยากถือทองคำใน
อ๋อ
ธนาคารกลาง
ครับ
ถึงประกาศว่าจะ auction
อืม
ทองคำอังกฤษในช่วงนั้นมีประมาณสัก700กว่าตัน
อ๋อครับ
700กว่าตัน เขา auction ที่395ตันจำตัวเลขตัวนี้ได้
อืม
ครั้งหนึ่งจะ auction ไม่เกิน20ตัน
อืม
และการที่เขา auction ตอนนั้นเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ เขาเรียกว่า รุ่งเรืองของ single currency
ครับ
ตอนนั้นคือระบบการเงินโลก ระเบียบการโลกเนี่ยสวยงามมากไม่มีสงครามไม่มีอะไรต่างๆนานา การเก็บ asset ที่เป็นทองคำเนี่ยที่ไม่มีดอกเบี้ย
ครับ
ไม่มีการเคลื่อนไหวเนี่ย
อืม
เป็นสิ่งที่ธนาคารกลางมองว่าไม่มี value
ครับ
เขาอยากมีตะกร้าเงินที่เป็น currency ต่างๆมีดอกเบี้ยมีวิธีคิดทางการเงิน
อืม
นั้นทองคำเนี่ยตกต่ำสุดในยุคนั้น อังกฤษขายทองต่ำสุดที่250 US ดอลลาร์ต่อออนซ์
โอ้ครับถูกมากๆครับ
นะครับ จนกระทั่งมันมีการโควต้าซึ่งผมคิดว่าครั้งหน้าเราจะมาคุยเรื่องนี้กันดีไหม
ครับผมนะฮะ
ครับ
โอเคครับหลายๆท่านก็พอจะทราบแล้วนะว่ามีตัวแปรอะไรนะครับปัจจัยอะไรที่มากำหนดในส่วนของ direction ของดอลลาร์และทองคำนะครับที่ปัจจุบันนะครับเคลื่อนไหวนะครับเกือบจะคล้ายๆกันหลายจังหวะและถี่ขึ้นนะครับทีนี้นะครับอยากจะให้คุณบุญเลิศนะครับแนะนำนักลงทุนหน่อยนะครับว่าจะรับมือในส่วนของความผันผวนแบบนี้นะครับอย่างไรบ้างนะครับ
รับมือความผันผวนด้วยความ ไม่ผันผวน ของทองคำ
<laughs> ครับผม
ครับผมเชื่อว่าจริงๆเราก็กลับไปที่ basic ครับว่า
ครับ
นักลงทุนเนี่ยควรจะมีพอร์ตทองคำอย่างน้อยคือสัก 5% ถึง 10%
ครับผม
นะครับตามสถานการณ์ที่แต่ละคนประเมินแล้วก็ในเงินทุนหน้าตักที่แต่ละคนมีอยู่
ครับ
การมีทองคำในพอร์ต
อืม
ทำให้พอร์ตโดยรวมเนี่ย healthy มากขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้น
ครับ
สินทรัพย์เสี่ยงบางตัวอาจจะทำให้เกิดค่าตอบแทนที่สูง
ครับ
แต่ว่าเมื่อสินทรัพย์เสี่ยงนั้นเนี่ยมูลค่าด้อยค่าลงหรือตกลงเนี่ย
ครับ
ทุกๆครั้งที่สินทรัพย์เสี่ยงมีมูลค่าตกลงเนี่ยราคาทองจะเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วทำให้พอร์ตของคุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นผมก็ยังบอกว่าทองคำเนี่ย
ครับ
เป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่รับมือความผันผวนนะครับแต่ก็ไม่ต้องเทหน้าตักทั้งหมดไปที่ทองเราก็ต้องบริหารพอร์ตมี
ครับ ครับ
asset class หลายตัวที่เราสามารถลงทุนได้
อืม
แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็อยากให้ นักลงทุนเนี่ยมองทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่อยู่ในพอร์ตที่เหมาะสม
อืม
นะครับ
ครับอย่างปีที่แล้วนะครับผมก็มองว่าทองคำนะครับผลตอบแทนก็ไม่แย่เลยนะครับผมเป็น asset ที่ให้ผลตอบแทนนะครับเกือบ 30% นะครับในขณะที่ในส่วนของตลาดหุ้นอเมริกาเนาะก็ให้ผลตอบแทนราวๆประมาณ 27% นะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของทองคำนะครับก็เป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจที่จะต้องเก็บไว้ในพอร์ตเลยนะครับรวมกับไปถึงในส่วนของสินทรัพย์อื่นๆนะครับช่วย weight และ balance พอร์ตนะครับให้พอร์ตของคุณเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงมากขึ้นในด้านการเงินนั่นเองนะครับผม
ถูกต้อง ครับ
สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับก็น่าจะรู้แล้วนะว่านะครับมีปัจจัยหรือตัวแปรอะไรนะครับที่ทำให้ในส่วนของสถานการณ์ราคาทองโลกและราคา ดอลลาร์นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยมีความเคลื่อนไหวเนี่ยไปใน direction กันบ่อยครั้งและถี่ครั้งขึ้นนะครับแล้วคำแนะนำนะครับในการลงทุนนะครับสำหรับอีเวนต์นะครับที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับเราควรรับมืออย่างไรนะครับควรมีทองอยู่ในพอร์ตเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับวันนี้คุณบุญเลิศนะครับก็ให้ความรู้กับเรานะครับค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับผมนะฮะขอบคุณท่านผู้ฟังทางบ้านแล้วก็คุณบุญเลิศมากครับที่สละเวลาให้กับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง